สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในเรื่องของตัวประกอบนะคะ นักเรียนจะต้องทำความรู้จักก่อนว่าตัวประกอบคืออะไรนะคะคำว่าตัวประกอบนะคะก็คือจำนวนนะคะที่สามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวครูจะขอยกตัวอย่างนะคะจากใบงานนี้นะคะ ถามว่าตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบหก ได้แก่อะไรบ้างอ่าตัวประกอบทั้งหมดคำว่าตัวประกอบก็คือตัวที่สามารถหาร ยี่สิบหก ได้ลงตัวนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ทุกจำนวนนะคะหนึ่งหารทุกจำนวนได้ลงตัวหมดเลยนะคะ ดังนั้นตัวแรกต้องเป็นเลขหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วต้องเป็นตัวมันเองนะคะคำว่าตัวมันเองก็คืออ่าตัวมันเองถูกไหมคะ ต้องขึ้นด้วยหนึ่งแล้วก็จบที่ตัวมันเอง ก็คือตัวมันเองในข้อนี้ก็คือยี่สิบหกนะคะ อ่าหนึ่งหารยี่สิบหกลงสองหารยี่สิบหกลงไหมคะ อ่าสองหารจำนวนคู่ทุกจำนวนลงตัวนะคะ ซึ่งยี่สิบหกเป็นจำนวนคู่จำนวนคู่ก็คือจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์เลขสองเลขสี่เลขหกเลขแปดนะคะ ดังนั้นสองหารยี่สิบหกลงตัว ถึงแม้ว่าในสูตรคูณของเราจะไม่มียี่สิบหกอยู่ในแม่สองก็ตาม เพราะในสูตรคูณมีแค่สองคูณสิบสองถูกไหมคะ ได้ยี่สิบสี่แต่ยี่สิบหกคือสองคูณสิบสามนะคะ ดังนั้นในสูตรคูณเขาเขียนไม่หมดนะคะ นักเรียนต้องต้องดูต่อด้วยนะคะ ต่อไปสามได้ไหมคะสามหารยี่สิบหกลงไหมนักเรียนก็ดูไหมแม่สามไม่ไม่มีใช่ไหมคะสี่ลงไหมห้าหก เจ็ดอ่าแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองไม่มีสิบสามนะคะอ่าสิบสามคูณสองเป็นยี่สิบหกดังนั้นได้ออกมาแล้วนะคะของยี่สิบหกมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะอ่าตัวประกอบต่อไปนะคะ ตัวประกอบประกอบทั้งหมดของสิบเก้ามีอะไรบ้าง ก็มีเลขหนึ่งกับเลข สิบเก้านะคะ ตัวอื่นไม่มีนะคะสองไม่มีนะคะ เพราะว่าสองเป็นเลขคี่นะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของยี่สิบแปดก็มีเลขหนึ่งเลขสองมีไหมคะ สองมีค่ะ เพราะว่ายี่สิบแปดเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะหนึ่งสองสามได้ไหมสามอะไรยี่สิบแปด ไม่มีสี่อะไรยี่สิบแปดสี่ เจ็ดนะคะอ่าก็มีเจ็ดเข้าไปด้วยสี่เจ็ดยี่สิบแปดใช่ไหมคะ อ่าห้าไม่มีหกไม่มีนะคะเจ็ดต่อไปแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่คูณสองแล้วก็ ยี่สิบแปดนะคะ จากที่เราสังเกตนะคะที่เราเขียนมาทั้งหมดตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะจับคู่ให้มันเองได้เลยนะคะในเมื่อมีสองก็จะต้องมีสิบสามเพราะสองคูณสิบสามได้ยี่สิบหก นะคะหนึ่งคูณยี่สิบหกก็ได้ยี่สิบหกนะคะอันนี้หนึ่งคูณสิบเก้าได้สิบเก้าถูกไหมคะอันนี้คือ หนึ่งคูณยี่สิบแปดได้ ยี่สิบแปด สองคูณสิบสี่ได้ยี่สิบแปด สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดมันจะครบคู่นะคะถ้าเราหาแบบนี้นะคะเราจะทำให้ได้ตัวประกอบทั้งหมดของ อ่าจำนวนนั้นอ่ายกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อห้าสิบสี่มีอะไรบ้าง มีหนึ่งมีสอง อ่ามีสาม สี่ได้ไหมคะ อ่าห้าหกอ่าหก ได้นะคะหกเก้าห้าสิบสี่ อ่าต่อไปอะไรได้อีก สิบแปด ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะแล้วก็ ห้าสิบ สี่ อ่าลองจับคู่ดูสิหนึ่งกับหนึ่งคูณอ่ะโทษ หนึ่งคูณห้าสิบสี่ได้ห้าสิบสี่นะคะสองคูณยี่สิบเจ็ดได้ห้าสิบสี่สามคูณ สิบแปดห้าสิบสี่หกคูณเก้าห้าสิบสี่อ่ะครบแล้วนะคะดังนั้นก็จะได้ครบจำนวนดังนั้นเดี๋ยวจำนวนต่อไปนะคะของร้อยมีอะไรนักเรียนลองหาดูนะคะ อ่าทีนี้จำนวนนับที่กำหนดห้าที่กำหนดนะคะเป็นตัวตัวประกอบของจำนวนนับใดบ้างสิบเอ็ดเป็นตัวประกอบของอะไรบ้างนักเรียนก็ดูที่แม่สิบเอ็ดได้เลยนะคะที่สิบเอ็ดหารได้ลงตัวนะคะสิบเอ็ดหารอะไรได้ลงสิบเอ็ดเป็นตัวประกอบของสิบเอ็ดของ ยี่สิบสองของอะไรได้อีกคะ สามสิบสามนักเรียนก็ดูที่สุดคูณแม่สิบเอ็ดได้เลยสิบเอ็ดคูณหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สามเป็นสามสิบสามต่อไปได้เรื่อยๆถูกไหมคะอ่า มันไปได้เรื่อยๆนะคะมันไม่สิ้นสุดนะคะต่อไปห้าเป็นตัวประกอบของ จำนวนอะไรบ้างก็นักเรียนก็ดูสูตรคูณแม่ห้าได้เลยนะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบอ่าครูเขียนไม่อ่ะสิบ ห้า สามสิบห้าอ่าก็เขียนไปนะคะ ห้า สี่ ยี่สิบอะไรก็อ่าว่าไปนะคะอันนี้อันนี้ได้นะคะ อ่าต่อไปห้าเป็นตัวประกอบของสามสิบห้าเพราะอะไรคะ อ่าคำว่าตัวประกอบเมื่อกี้ครูบอกแล้วอ่าก็คือตัวประกอบก็คือตัวที่สามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวถ้าห้าเป็นตัวประกอบของสามสิบห้าก็แสดงว่าห้าเป็นยังไงคะ เพราะห้าเป็นยังไงคะสามารถเป็นยังไงคะนักเรียนหารสามสิบห้าเวลานักเรียนเขียนอย่าเขียนแบบเครื่องหมายหารแบบนี้นะคะ อ่าน้องก็เขียนว่าห้าหารสามสิบห้า ได้เป็นยังไงคะ ลงตัว อันนี้ครูเขียนมันจะเขียนยากนิดนึงนะคะน้อง อ่าเป็นต้นนะคะ กันได้นะคะอันนี้อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะให้อยู่ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมานะคะ อ่าสรุปบทเรียนในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะอ่าตัวประกอบของจำนวนนับใดนะคะคำว่าตัวประกอบนะคะอ่าก็คือจำนวนนับนะคะที่สามารถสามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ คือจำนวนที่สามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว อ่า อันนั้นอ่าเสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดแรกทีนี้ครูจะขอพูดในคลิปเดียวกันเลยนะคะอ่า แบบฝึกหัดเมื่อกี้แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง นะคะทบทวนในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะคะตัวประกอบทั้งหมดของสี่มีอะไรบ้างก็มีหนึ่งมีสองมีสี่นะคะเพราะทั้งสามจำนวนนี้สามารถหารสี่ได้ลงตัวตัวประกอบทั้งหมดของสิบสองก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ หกและสิบสองนะคะเพราะทั้ง อ่าหกจำนวนนี้สามารถหารสิบสองได้ลงตัวอ่าไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะคะอันนี้ทบทวน เก้าเป็นตัวประกอบของยี่สิบเจ็ดหรือไม่อ่านักเรียนก็ไปดูที่แม่เก้าว่ามียี่สิบเจ็ดอยู่ไหมนะคะเก้าคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดคะเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดถ้าหารลงตัวแสดงว่าเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นนะคะอ่าเพราะมันหารได้ลงตัว หนึ่งนะคะเป็นตัวประกอบของจำของตัวประกอบ ของจำนวนนับใดบ้างนะคะตอบเลยทุกจำนวนนะคะ จำนวนนับที่เป็นตัวประกอบของแปดมีกี่จำนวนอะไรบ้างนะคะ จำนวนนับที่เป็นตัวประกอบของอ่าที่เป็นตัวประกอบของแปดก็มีหนึ่งมีสองมีสี่มีแปดเห็นไหมคะคุณครูบอกแล้วว่าเริ่มที่หนึ่งจบที่ตัวมันเองเริ่มที่หนึ่งจบที่แปดนะคะ อ่านี่ไงของหนึ่งร้อยใช่ไหมคะเมื่อกี้เราทำอยู่อ่าของหนึ่งร้อยมีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่หนึ่งสองสี่ห้า สิบยี่สิบยี่สิบห้าห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยนะคะอันนี้คือตัวประกอบทั้งหมดของร้อยตัวประกอบทั้งหมดของสิบ หนึ่งสองห้าแล้วก็ สิบนะคะ อ่าหาตัวประกอบทั้งหมดของหนึ่งพัน หนึ่งสองสี่ห้าแปดสิบยี่สิบยี่สิบห้าสี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบห้าสองร้อยสองร้อยห้าสิบห้าร้อยแล้วก็หนึ่งพันนะ ทั้งหมดที่เราทบทวนมานะคะเราจะเอามาทำอะไรนะคะเราก็ เอามาเพื่อที่จะทำเศษส่วนนะคะให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะซึ่งเศษส่วนของเรานะคะเห็นได้ว่ามันจะเป็นส่วนสิบส่วน ร้อย ส่วนพันนะคะอ่านี่มันมีทั้งหมดยกมาให้ดูก็คืออ่าส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันนะคะถ้าอยู่ในรูปของส่วนสิบนะคะเราจะได้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะคำว่าตำแหน่งเราจะดูตั้งแต่จุดหลังจุดทศนิยมถ้ามีตัวเลขหนึ่งตัวหลังจุดทศนิยมนะคะก็เรียกเรียกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอันนี้คือหนึ่งตำแหน่งถ้าหลังจุดมีตัวเลขสองตัวเรียกว่าทศนิยมสองตำแหน่งนะคะถ้าหลังจุดทศนิยมมีตัวเลขสามตัว ก็จะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะดังนั้น ตัวแรกคือเศษสามส่วนสิบมีศูนย์หนึ่งตัวนะคะเห็นไหมคะดูสังเกตที่ศูนย์ตัวข้างล่างนะคะหนึ่งตัวก็จะแสดงว่าข้างหลังมีตัวเลขหนึ่งตัวนะคะถ้า ส่วนมีตัวเลขอ่ามีศูนย์สองตัวก็แสดงว่าหลังจุดต้องมีตัวเลข สองตัว ถ้าส่วนพันมีศูนย์สามตัวแสดงว่าต้องมีตัวเลขอยู่ด้านหลังจุดสามตัวนะคะ ทีนี้เวลาจะเอาตัวเลขมาใส่ด้านหลังนักเรียนก็ไปดูจากด้านบนก็คือตัวเศษได้เลยนะคะมีสามอยู่นะคะก็ใส่สามเลยถูกไหมคะอันนี้มีเก้า แต่ว่าหลังจุดต้องมีทศนิยมสองตำแหน่งดังนั้นก็เลยใส่ศูนย์ด้านหน้านะคะเป็นศูนย์เก้าเข้าไปนะคะอันนี้สิบเจ็ดส่วนหนึ่งพันต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งถูกไหมคะอ่าแต่ว่ามีแค่สิบเจ็ดดังนั้นก็เลยต้องเติมศูนย์เข้าไปมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะคะ อ่านะคะอันนี้ อ่า อันนี้ผ่านมานะคะอ่าพิจารณาการเขียนเศษอ่าสิบห้าส่วนยี่สิบห้าให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะนอกจากที่มันอยู่ในอ่าอ่าเศษส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันแล้วนะคะถ้าอยู่ในรูปของส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นทศนิยมได้นะคะแต่ถ้ามันอยู่ที่ในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากับสิบไม่เท่ากับร้อยไม่เท่ากับพันนะคะวิธีการทำนะคะเราจะต้องอ่าทำให้ส่วนของเรานะคะอยู่ในรูปของส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันให้ได้นะคะโดยการหาตัวมาคูณหรือหาตัวมาหารนะคะอ่าอย่างเช่นสิบห้าส่วนยี่สิบห้านะคะอ่าอันดับแรกเลยเราก็ต้องทำส่วนนะคะอันนี้ทำส่วนให้เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ อ่าเมื่อกี้ที่เราหามานะคะส่วนร้อยมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นตัวประกอบของร้อยนะคะ อ่า เราก็นำมาใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะสี่คูณกับยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยถูกไหมคะอ่าเราก็นำสี่ส่วนสี่มาคูณ อ่ายี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสิบห้า สิบห้าคูณสี่ได้หกสิบนะคะซึ่งถ้ามันอยู่ในรูปของเศษส่วนส่วนหนึ่งร้อยแล้วนะคะเราสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้กี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งถูกไหมคะเราดูจากศูนย์ด้านล่างตรงนี้ก็มีศูนย์สองตัวนะคะดังนั้นด้านบนมีตัวเลขสองตัวพอดีก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุด หกศูนย์ อ่าได้ไหมคะ อ่ามาดูตัวอย่างต่อไป อ่าอันนี้ อ่า อ่าอันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาทำให้ดูนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เหมือนกับเมื่อกี้ อ่า ทีนี้ถ้าอ่า อันนี้ อันนี้หาร อันนี้ยังเหมือนเดิมนะคะ อ่าครูข้ามเลย ทีนี้ อ่า ถ้ากรณีนี้บ้าง อ่าหนึ่งร้อยสิบส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วน อ่า แน่นอนเลยนักเรียนต้องไปดู เพราะมันเกินร้อยไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะต้องทำส่วนตัวนี้ให้เป็นยังไงคะ อ่า ถึงพันถูกไหมคะทำส่วนให้เป็นพัน ดังนั้นเราก็ไปดูว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณอะไรได้เท่ากับ หนึ่งพัน ก็ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณด้วย แปด เพราะ แปด เป็นตัวประกอบของ หนึ่งพัน เหมือนกันถูกไหมคะ เอามาคูณกัน เอา แปด มาคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ หนึ่งพัน แปด ไปคูณ หนึ่งร้อยสิบ ได้ แปดร้อยแปดสิบ นะคะ พออยู่ในรูปอ่าลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมคะ อ่าทศนิยมกี่ตำแหน่งคะสามด้านบนก็มีตัวเลขสามตัวพอดีนะคะ ก็ตอบศูนย์จุดเท่าไหร่คะ อ่าศูนย์จุดแปดแปดศูนย์ อ่าได้ใช่ไหมคะอ่าศูนย์จุดแปดแปดศูนย์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่าดูทันไหมอ่านี่วิธีวิธีการทำนะคะทำตามลำดับขั้นตอนแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่าทีนี้มาลองเขียนนะคะเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของทศนิยม อ่าตัวแรกเศษเก้าส่วนสองนักเรียนคิดว่าสองจะคูณด้วยอะไร ถึงจะสองตัวนี้นักเรียนคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นส่วนอะไรดีคะ ส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันอ่าน่าจะทำให้เป็นส่วนสิบนะคะโดยการคูณด้วยอะไร อ่า อันนี้ไม่มีนะอ่าคูณมาแล้วอ่าเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เขาไม่ได้ค่ะ อ่าคูณด้วย ห้าถูกไหมคะอ่าข้อเมื่อกี้นะคะจะได้ส่วนเป็นสิบนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนนะคะให้มันอยู่ในรูปของทศนิยมอ่าต่อไปยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้านะคะส่วนยี่สิบห้าก็ต้องคูณด้วยสี่เพื่อที่จะทำส่วนให้เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะด้านบนก็คูณกันยี่สิบเจ็ดคูณสี่ได้หนึ่งร้อยแปดนะคะซึ่งเห็นไหมคะข้างบนมากกว่าข้างล่างนะคะดังนั้นเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะอ่าเราก็นับอ่าสองตำแหน่งแต่ตัวเลขมีสามถูกไหมคะอ่าปกติจากข้างหน้าเป็นศูนย์ตัวนี้เราก็นำตัวเลขที่มีอยู่ด้านบนมาใส่ได้เลยนะคะก็เลยได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์แปด